ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีวันพุธกลางสัปดาห์และก็เข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะฮะนั่นก็คือวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนั่นเองครับผมแต่ยังคงอยู่กับผมฟีรัศดร ทองสุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะฮะที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงนะครับรวมถึงข่าวร้อนๆเด็ดๆแซ่บๆนะฮะไปดูสักหน่อยนะครับว่าในช่วงของบันเทิงออนสเตจนั้นมีข่าวอะไรบ้างที่รออยู่ครับ
ผ่านไปแล้วครับสำหรับคืนปล่อยผีอย่างฮาโลวีนที่คนบันเทิงบ้านเราต่างอินเทรนด์โพสต์ภาพผุดไอเดียแปลงโฉมเป็นผีต่างๆสนั่นโซเชียลให้ฮือฮากันในแบบที่ว่าไม่มีใครยอมใครทั้งสายหลอนสายสวยสายฮาคอสเพลย์กันสนุกไปเลยครับแต่ที่หลายคนพูดถึงก็คือเหล่าคนคอสเพลย์ที่แต่งผีมาเป็นคู่ๆทำฮาโลวีนจากหลอนนั้นกลายเป็นหวานไปเลยทีเดียวครับเริ่มกันที่คู่ของณเดชน์ญาญ่าครับซึ่งคู่นี้เปิดตัวมาก็ทำแฟนๆฮือฮาพอสมควรครับที่ฝ่ายหญิงอย่างญาญ่าขอแต่งเป็นผีแม่มดส่วนณเดชน์นั้นขอแต่งเป็นแมลงสาบซึ่งตีความกันได้พอสมควรครับเพราะฉากหลอนๆในหนังสยองขวัญนั้นก็มักจะมีแมลงสาบวนเวียนอยู่นั่นเองฮะส่วนอีกหนึ่งคู่หวานอย่างคู่ของคิมเบอร์รี่และก็หมากปริญนั้นนะครับคู่นี้ขอมาสายสวยหล่อตามเทพนิยายกรีกโรมันแปลงโฉมเป็นแอริสและอโฟรไดต์เทพแห่งสงครามและเทพีแห่งความรักนั่นเองครับซึ่งทั้งคู่นั้นก็หยิบ reference มาเทียบเคียงกันอย่างว้าวเรียกว่า damage ทรงพลังจริงๆฮะยังมีคู่ของโฟร์ศกลรัตน์และก็อาร์ม ดับบลิวซี ครับที่ควงคู่กันมาแต่งเป็นผีคู่รักวันฮาโลวีนหวานฉ่ำไม่แคร์สื่อสุดๆโดยโฟนั้นนะฮะได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับครับที่แห่เข้ามาจิ้นกันเพียบแถมยังถามด้วยครับว่าสรุปแล้วทั้งคู่นั้นเป็นอะไรกันปิดท้ายกันที่คู่จิ้นครับที่นับวันนั้นดีกรีความฟินจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างแอปทักษะอ่อนและก็นนกุลชานนท์ฮะที่แม้ว่าจะไม่ได้มาแต่งผีคู่กันแต่ก็ทำฟินกันยกเมืองเมื่อแอปทักษะออนนั้นครับได้โพสต์เซตภาพรับฮาโลวีนและก็แคปชั่นฉันไม่ทำร้ายคุณเป็นภาษาอังกฤษทันใดนั้นครับหนุ่มนนกุลเจ้าเดิมเนี่ยก็โผล่คอมเมนต์บอกว่าอย่าหลอกนะครับขณะที่แอปนั้นก็ตอบกลับครับว่าอ้าวคิดว่าเต็มใจให้หลอกงานนี้แหละครับทำเอาแฟนคลับด้อมนั้นต่างหวีดสนั่นโซเชียลรับฮาโลวีนกันเลยทีเดียวเรียกว่ามีหลากหลายโมเมนต์ฮะสำหรับฮาโลวีนในปีนี้